โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน WarZ เซิร์ฟเวอร์ดงดิบนะครับ คนก็คลิปนี้โอ้ยอะไรเนี่ย เอ เค Toxic ชิปหายแล้วไง รุ่นใหญ่เยอะนะครับ เดี๋ยวจะบอก ก็คลิปนี้ก็มาดูอัปเดตกันสักหน่อยละกันนะครับ ก็อัปเดตที่เข้ามานะตอนนี้นะครับ จะเป็นนี่หมัดนั่นเองนะครับ ก็หมัดพวกนี้เนี่ยก็จะมีความสามารถนะครับ ก็มีถึกวิ่งไวแล้วก็รีเลือดนะครับนะ แต่ละอันเนี่ยก็ความแตกต่างก็แตกต่างกันออกไปนะครับ เก็บลูกแก้วนะครับ เก็บลูกแก้วมาตีนะครับ ลูกแก้วดราก้อนบอลเนาะ ก็หมัดใน damage สองร้อยกว่า ผมคิดว่าน่าจะเอาไว้แบบว่าเพิ่มสถานะมากกว่าเนาะ แต่ว่าผมว่าเอาจริงๆนะ ถ้าใส่เป็นถึกกับเฟี้ยวสุดเลยนะ ก็อย่างอ่าหมัดแต่ละอันเนี่ยก็โอกาสติด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม แล้วก็จะมีไอ้กล่องดารุมะ เออ กล่องดารุมะเนี่ยก็ยังไอ้นี่ได้อยู่นะครับ นี่ ก็ยังสามารถมาแลกหรือว่าไปเปิดหาของแลกันได้นะครับทุกคน โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวยังไงเราไปดูกันที่โปรโมชั่นกันดีกว่านะครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับ ทุกคนก็จะตามนี้เลยนะครับ ก็เติม ห้าสิบ บาทนะครับ จะได้กล่องสุ่มของโค้ด ดี วี หนึ่ง นะครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ยจะเป็น สามร้อย เลยนะ เป็นกล่องสุ่ม วี สอง นะครับ กล่องสุ่ม วี สอง เนี่ยก็น่าจะสุ่ม ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ ก็จะมี สามร้อย ถึง หนึ่งพัน เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใครที่เติม สามร้อย เนี่ยก็แถมเซตลูฟี่ไปด้วยนะครับ ทุกคน แล้วก็ถัดมาจะเป็น ห้าร้อย มาดาระนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีเป็นเซตพันปืนพกนะครับ ตัวละครก็จะเป็นยูตะนะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ สามร้อย แล้วก็จะมีโปรโมชั่นเติมเงินยอดเดียวนะครับ ทุกคน อันนี้เป็นโปรโมชั่นเติมเงินรุ่นใหญ่นั่นเองนะครับ ก็เซต สองพัน แล้วก็จะมีตัวละคร สามพัน นั่นเองนะครับ ตัวละคร สามพัน ก็จะมีความสามารถก็คือวิ่งไว สามสิบ ถึก สามสิบ รีเลือด เจ็ด นะครับ แล้วก็โดดสูงเนี่ยเวล สอง เลยนะครับ ก็คือแม่งโดดไม่ปกตินั่นเองนะครับ แล้วก็ดูดไวเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละคร สามพัน เนาะ ในส่วนถัดมานะครับ จะเป็นสนับถุงมืออัปเกรดนะครับ เป็นถุงมืออัปเกรดนะ ก็จะมีตั้งแต่ normal ถึง God เลยนะครับ ก็ตามนี้นะครับ มีหลายรุ่นเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นอัปเกรดนะครับ แต่ละรุ่นเนาะ อืม ก็จะมี เจ็ด เลยนะครับ มี normal rare epic unique นะครับ แล้วก็ legend mythic god นะครับ ประมาณนี้นะครับ มี เจ็ด อันที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะ ถัดมานะครับ เป็นหน้าไม้อัปเกรดนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็โดนเหมือนกันนะ ไม่รู้แม่งแรงชิบหายเลย ก็อันนี้เนี่ยสามารถลงเซิร์ฟโนพันได้นะครับ ก็มันๆเลยนะครับ มีตั้งแต่ normal ถึงระดับ god เช่นกันนะครับ เจ็ด ชิ้นเนาะ ส่วนถัดมานะครับ เป็นป้ายเชงปืนกลนะครับ ทุกคนก็มี เจ็ด อันนะ เหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ เปลี่ยนสีดูแต่ละอันเนี่ย god เนี่ยน่าจะแรงสุดนะ คิดว่าผมคิดว่าอันนี้มันเอาไว้ฟาร์มหรือเปล่า หรือว่าเอาไว้ยิงคนวะเนี่ย งงเหมือนกันนะ เออ มาต่อกันที่เซต เอ็ม วี พี นะครับ ก็จะมีทั้ง เอ็ม วี พี แล้วก็ Super เอ็ม วี พี นะ อันนี้ก็สามารถไปฟาร์มหากันได้นะครับ สำหรับสายฟาร์มนะครับทุกคน ส่งท้ายกันที่กิจกรรม on เวลานะครับ on เวลาก็ออนไลน์ สอง ชั่วโมงเนี่ยจะได้อ่ากองเหยื่อนะครับ แล้วก็ สี่ ชั่วโมงก็จะได้บัตรสุ่มกาชาปองหนึ่งใบนั่นเองนะครับ ก็มา on ทิ้งกันได้นะครับ แล้วก็เอาบัตรสุ่มกาชาปองเนี่ยไปลุ้นของโปรโมชั่นกันได้นะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันดีกว่า ไปไป
ไอ้เหี้ย
เจ็ดเป็ด
พ่อมึงอ่ะลูกพ่อมึงอ่ะลูกพ่อมึงอ่ะ
เอาใหม่ไหมเนี่ยพี่อาชนะ
มันกดอะไรกันวะ
ห้าต่อสิบเลยนะเว้ยพี่
จอกวาย
เฮีย
มันยิงกูแรงยังวะ เฮียไม่ได้มานานนะดงดิบ คลิปก่อนมาก็ลบทิ้งไอ้เหี้ย เฮ้ย โอ้โห มีดแรงยังวะ เปลี่ยนแม็กอะ
เฮ้ยมึงอย่าพูดขำอย่าพูดตลกด้วยแต่แบบแบบรวย
อะไรเนี่ยที่อะไรหยุด
เหี้ยกูเองขำพูดตลกไอ้เหี้ยนี่รั่ว
ขนาดหยุดแล้ว
โอ้ ไอ้เหี้ยปืนปืนมันไม่ตรงอ่ะ
นะใครแค้นมึงแค้น
แค้นอะไรมึงแค้นอะไรกูถามไอ้เด็กมีปมปะเนี่ยมีปมปะเนี่ยสัตว์ มีปมปะเนี่ย
เอ้ยมึงเริ่มเริ่มขีดนี้ไม่ต้องผ่านละ
เขาพูดรั่วตลกกันไอ้เหี้ยนี่
ปืนห้าร้อยดีไม่ดีนะ
อะไรอะไรหยุดแล้วไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรสัตว์
มึงก็ปล่อยไปเลย
ผมไม่โดนเหลา พี่ผ่านแล้วน้องกู โอ้โหน้องแตกโอ้
ห้าร้อยจบได้นะ
ไอ้คุย คุยห้าร้อย แม่งเล่นห้าร้อยเป็นห้าสิบเลย
เออแล้วแตกนะ
โอ้ย คืออะไรครับเนี่ย
ดีใจด้วยดีใจด้วย
สุดยอดไหม ขายแค่ห้าร้อยสามร้อยครับ
ด้วยกัน
เอาแพงไหม
โอ้ ไอ้เหี้ยมันดักหัว
ห้าร้อยสิบห้าบาท
ขึ้นยาก
ยิงหัวมันยิงยิงหัวมันดิเราขึ้นมาได้หัวแตกเลย
นี่
มันขึ้นมาหัวแตกไปเรื่อยๆร้องไม่มีไม่มีคืนอ่ะ
มันตอบเอาไว้นั่นอะ
ไม่คืนด้วยไง
ทีมงานกู
พี่ชาย
ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย
โอ้โห ยิงยากอยู่นะ มันไปเล่นไปนะ โอ้
โอ้โหแม่ง
ไปเว้ย ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ยตาย
เออ ขี้แตก ไม่แตกขี้
แนวมัน รูดอย่างเดียว
เดี๋ยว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 
โอ้ปืนไม่ตรงยิงไม่โดนอ่ะ อะไรเขายิงกูนะ โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ย คุยเลยวะเนี่ย อะ
ดึงดึงดึง
สักรอบดิ
สวย เจี๊ย
เฮียต้องหาที่เพิ่มแล้วเฮีย
โอ้ยอย่างเงี้ย
เฮ้ยห้าร้อยใหม่เอาไว้เจอไม่หยุด
ผมยิงมันไม่โดนอ่ะผมวางเป้าดีแล้วเว้ย
ก็คนมีกระตาม
ไม่
สามพันเลยสามพันแบบโป๊เดียวนะเว้ยไปอ่านมา
ใช่เหรอ
เออถ้าแบบ เติมแบบว่าสะสมมาไม่ได้ เติมโชะเดียวอ่ะ
โชว์เดียว
มึงเราไม่อ่านเด็
โอ้คนเต็มเลยคนเต็มเลย
ประมาณสามพันเป๊ะอ่ะสามพันสามพัน
หรือก็ครบอะ ไอ้เหี้ย
ไอ้ที่นั่นบอกให้กูเล่นเต็มสาม
ดูเหมือนปืนกระบอกใหญ่เกิน
ไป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 
ดิดิดิ
บอกกันแล้วบอกกันแล้ว
โอ้แม็กหมด เปลี่ยนแม็กช้าจังวะ ไป
แตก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 
โอ้ติด
ต่อดิต่อดิต่อดิ ต่อดิเพื่อนต่อดิจะได้จะได้
โอ้ไม่ไหวโอ้โอ้ ไม่ยืนบังประตู โอ้งานนี้เราต้องแบบเฟี้ยวๆนะ ไอ้เหี้ยขอเซ็ตพันเลย เหี้ยนี่กูดีดปุ๊บตามกูเลยนะ เออพันเหงาสวยน้องทำดีทำดี ต้องงั้น ตัวติมเหม่อด้วย <coughs> เอ้าลื่นเหรอ หวังว่าจะไหวนะ เฮียนั่นก็โข่งเหลาตีนกูซะด้วย มีกันสองคนจะไปโข่งเหลาตีนเขา ไอเด็กเหี้ย กวนมาแน่วะ งานนี้กูไม่กูก็มันอ่ะกูบอกทางแหละถ้าได้ควักเซตพันอ่ะ แต่ผมว่าน่าจะเป็นผมนะ <laughs> โอ้ยเฮ้ย
ใครจะไหว
รุ่นนี้ดีกว่าโหใครจะไหว มันมีอยู่แล้วล่ะคนที่ไหวก็กูอะ มีทุกรุ่นอ่ะ คนที่ไหวก็กูอะ
ใครจะไหววะ
มันมีมึงกลัวกันอ่ะแนวมันได้ได้ถึก เนี่ยกูเจอแล้วคนที่ไหวอ่ะ พูดถึงเรื่องไหวไม่ไหวอะ
ว่า
โอ้สองพัน
นัวกันจัด
โอ้โอ้สองพัน ไอ้เหี้ย เอาจริงดิเหี้ยแค่นี้ต้องกระทะเออชำระเออชำระถูกแล้วไอ้สัตว์
ขึ้นแล้ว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 
เป็ดเป็ด
ไปแล้วไปแล้ว ไปทันเนี่ย จังหวะนี้จังหวะนี้สองพันขึ้นสองพันครับ
น่าจะไหวนะคิดว่า เหี้ยสองพันกู ตัด
ยังไงยังไง ยังไงครับจังหวะนี้
มันเชิงกันอะ ไปเว้ย โอ้รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่จัดอะมึงใหญ่เกิน เจ็บ เอาจะตายเร็ว โอ้ โอ้ ที่ผายแล้วโอ้กูตาย โอ้เฮีย โอ้เฮีย โอ้ข่วยจะตาย มันยิงกัน ไอพวกแก๊งครัวตัวคาเนกิฮูดเนี่ย โอ้โหเย็ดแม่ ห่วย ไม่ไหวว่ะอย่างงี้ โอ้ไอ้เหี้ยกูตายโอ้สองพันกูไอ้คุยแม่งเยอะชิบหายเลย เอา เออมาแล้ว เล่นอะไรเนี่ย สองพันเลยเหรอ อ่ะพอดีแหละกูได้คืน ไม่รู้จะได้คืนหรือเปล่านะ ต้องลองว่ะ โอ้ยเหี้ย ตัวมันโดดสูงอะจังหวะผมเปลี่ยนอะ มันโดดสูงแบบดีๆอะวะแอดมิน <laughs> เหี้ยบางจังหวะผมพลาดนะเหี้ยแบบโดดแบบเวลาโดดอะมองมันมันมันมองยากเว้ยจังหวะมันเกมมันเปลี่ยนอะ โอ้ติด เว้ย นักเรียนช้า โอ้ ห่วยเอ้ยอะไรวะแม่งสองเซนแล้วนะโอ้ยกิจกรรมแจกของที่หายเลยคลิปนี้ ห่วยเจอแม่งแก๊งคานิกิฮูดอีกแล้ว ผมว่าไม่ต้องโขงหรอกมาละ ตอนแรกก็จะซื้อมาโขงไอ้เหี้ย มีพันปะ ได้มีแหละตรงเนี้ย มันเข้าเซิร์ฟมาหาไอ้เพื่อนมาแน่เลย ไอ้คนนั้นอะ สรุปกูก็ต้องแบบมาโข่งไอ้เหี้ย ผมว่าเราเลยนี่แหละไม่นานหรอกเดี๋ยวแม่งก็มา รอข้างในเลยความลั่น โอ้สองพันนี้อะ ไม่ไหว หมดแล้ว ยิงไปขนาดนั้นทีมงานมันเยอะนะครับแล้วมันก็เล่นรวบเล่นรวบเป็นอะพวกนี้ดีกว่า <coughs> โอ้ มาเดี๋ยว โอ้ โอ้ โหยเปิดไม่โดนอีก อืมเจ็บมาก โอ้ ยิงไม่โดนในเวน เจ็บมากตาย โอ้ กดได้คืนแต่ละเซตไอชิบหายเอ้ย โอ้สองพันนี้ไม่มีหรอก มีเซตรุ่นเล็กอะเล่นได้ปะล่ะ โอ้มึงเอาสองพันชนกับเซตพันเนี่ยนะ ไม่เอาไอ้เหี้ย คิดอะไรอยู่น่ะ เออ โกงกูเกินสองพันคู่กับเซตพันอ่ะเออจะมาบวกกับเซตพันอ่ะ อะไรพันปะ น่ามีมะเออ ทีมงานมันเอาเราหารวบล้อรวบอย่างเดียวน่ะ มาเดี๋ยว โอ้โห โอ้จะตายอยู่แล้ว โอ้ โอ้ยเอ้ย มาดิสัตว์ มาดิสัตว์ จะตาย ไม่โอ้ โอ้ พร้อมวัด ไม่พร้อมแล้ว เอ้ย โอ้ มาดิสัตว์ ไม่โหดว่ะ เอาดิ วัดเดี๋ยวออกมาข้างนอกโอ้โหไม่วัดแล้วครับพี่ขอโทษ มาเดี๋ยว ลมแข็งอะ ไอ้เหี้ยผมติดสนับแม็กเออใส่สแต็กแม็กอะดิ ไอ้เหี้ย เกือบแล้วเกือบสิ้นพระชนแล้วมึงอะกูบอกแค่นั้นแหละ มาข้างนอกเลยมา กับกูเนี่ยมา ไม่ไหวละ มาทางนี้เฮ้ยเรื่องข้างนอก สรุปก็ต้องมายิงโล่ ไหนก็ไหนวะ ไหวแน่ หรือเปล่า มาเดี๋ยว ต้องยิงเปิดหัวมันอะ มาดิกูกินโอ้ยเหี้ยโอ้โหมีดโอ้ โอ้ยมีดที่อะไรเนี่ย
Fuck that what they doing, keep on.